กราบเรียนคุณครูสุวิชานวรัตนารมณ์ที่เคารพ และสวัสดีเพื่อนๆ1/2ที่น่ารักทุกคน กับผมเด็กชายวัชรพลทองเสนครับ
ดิฉันเด็กหญิงนันทวดีหมื่นสิงห์ค่ะ
ดิฉันเด็กหญิงฐิตารีย์ วรวิพิลาศค่ะ
วันนี้กลุ่มของพวกเรากลุ่มสามเกลอจะมานำเสนอนวัตกรรม โรงเพาะเห็ดนางฟ้าด้วยไฟ LED ที่มาและความสำคัญ เนื่องด้วยปัจจุบันผู้คนส่วนใหญ่เริ่มหันมาดูแลสุขภาพด้วยการปลูกผัก แต่การปลูกผักต้องใช้พื้นที่เยอะ พวกเราจึงออกแบบให้เป็นโรงเห็ดใช้ขนาดพื้นที่น้อยแต่ต้องรดน้ำเช้ากลางวันและตอนเย็น
วิธีทำ 1. ค้นคว้า ในเรื่องการเพาะเห็ดนางฟ้าพื้นฐาน โดยค้นศึกษาในผ่านเว็บไซต์ต่างๆ 2. วางแผน ทุกคนในกลุ่มร่วมกันวางแผน และได้ออกแบบโครงสร้างขนาด 25-40 เซนติเมตร 3. ลงมือทำ ทุกคนตัดไม้และเหลาไม้ในแบบต่างๆ 4. ประกอบพอทำทุกอย่างจนเสร็จประกอบจนเป็นโรงเพาะเห็ดไฟ LED 5. ทดสอบ ใช้เริ่มรดน้ำเห็ดและสรุปว่าเห็ดออกดอกค่ะ
วัสดุอุปกรณ์ 1. ไม้ไผ่ขนาด 25 เซนติเมตร จำนวน 16 ชิ้น ขนาด 30 เซนติเมตร จำนวน 4 ชิ้น ขนาด 40 เซนติเมตร จำนวน 4 ชิ้น ขนาด 35 เซนติเมตร จำนวน 3 ชิ้น 2. สายไฟ LED ความยาว 3 เมตร จำนวน 3 เส้น ราคา 116 บาท 3 ก้อนเห็ดจำนวนตามเฉพาะ ราคา 10 บาทต่อ 1 ก้อน 4 สายรัดเคเบิลไทจำนวน 40 เส้น ราคา 80 บาท 5. สแลนบังแดดความยาว 3 เมตร 6. ถ่าน AA จำนวน 6 ก้อน ราคา 38 บาท 7. กรรไกร 8. เชือก 9. ตะปู 10. ค้อน 11. มีด 12 เลื่อย
ลักษณะของเห็ดนางฟ้า เห็ดนางฟ้ามีลักษณะคล้ายกับเห็ดนางรมดำ ค้นพบครั้งแรกที่บริเวณเทือกเขาหิมาลัย ประเทศอินเดีย เมืองแจมมู คนไทยส่วนใหญ่มาเรียกว่าเห็ดนางฟ้า แต่อีกส่วนหนึ่งจะเรียกว่าเห็ดแถบ
สรรพคุณของเห็ดนางฟ้าภูฏานสรรพคุณทางยา ช่วยลดไขมันในเส้นเลือด สรรพคุณทางคุณค่าอาหาร เห็ดนางฟ้ามีสรรพคุณมากกว่าพืชผักหลายชนิด เห็ดนางฟ้า 100 กรัม ให้พลังงาน 35 กิโลแคลอรี่ และโปรตีน 23 กรัม ไขมัน 0.5 กรัม คาร์โบไฮเดรต 5.7 กรัม และไนอาซิน 2.5 กรัม การใช้เห็ดนางฟ้าในการปรุงอาหาร เห็ดนางฟ้ามีเนื้อแน่นและ หอมหวานค่ะ
การใช้ไฟ LED ในการ ทำโรงเห็ด ก็เป็นเพราะแสงมีผลต่อการเจริญเติบโต ถึงเห็ด จะไม่ต้องการสังเคราะห์แสง แต่แสงมีผลต่อการเจริญเติบโตของเห็ด จึงนำแสงมาช่วยในการเพาะเห็ด เลยใช้ไฟ LED แทนแสงธรรมชาติ เพื่อการเจริญเติบโตของเห็ด โดยเราจะเปิดไฟให้ใช้วันละ 8 ชั่วโมงต่อวันค่ะ จุดเด่นสามารถวางในพื้นที่ที่มี ขนาดเล็กได้ สามารถทำให้ผลผลิตเจริญเติบโตเร็วขึ้น 3. ใช้อุปกรณ์ไม่มาก 4. สามารถทำเองได้ 5. ให้ผลผลิตไวค่ะ
จุดด้อยควรรดน้ำเห็ดให้มากขึ้น 2. ควรรดน้ำเห็ดน้อยเกินไปทำให้เห็ดออกดอกน้อย 3. เห็ดไม่ค่อยออกดอกค่ะ
วิธีการแก้ไขปัญหา ควรรดน้ำให้มากขึ้น ตรวจสอบค่า pH ให้ค่า pH อยู่ระหว่าง 5.5 ถึง 6.5 ตรวจสอบเชื้อราและแบคทีเรีย และรักษาอุณหภูมิให้อยู่ระหว่าง 25-30 องศาเซลเซียส
พวกเรากลุ่มสามเกลอ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ